สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราอยู่กันในเกมที่มาแรงที่สุดในประเทศไทยและมียอดดาวน์โหลดมากที่สุดใน Play Store ใช่ครับผมกำลังพูดถึง Free Fire ใช่ครับวันนี้ผมก็จะพูดแนวนี้ล่ะครับน้องๆแต่ถ้าน้องไม่ชอบไม่เป็นไรกด Subscribe ไว้ให้พี่ก่อนและก็ค่อยไปนะครับน้องๆแต่ก่อนหน้านั้นเราไปดูในเกม Free Fire กันก่อนเลยครับว่ามีอะไรดีครับผมไปดูกันเลยไปครับไปเอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราเข้ามาในเกม Free Fire แล้วนะครับว้าวหน้าตัวละครช่างสวยอะไรอย่างนี้ดูนี่สิ GM แจกชุดอย่างนี้ด้วยเหรอไม่น่าใช่นะแต่ชุดสวยดีอุ้ยมีท่าเต้นของนกด้วยแหละว้าวว้าวว้าวโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปเล่นกันเลยนะครับไปเล่นกันเถอะโอเควันนี้เราอยู่ในโหมดโดดซ่าท้าระเบิดนะครับไปครับ let's go กดเพื่อเริ่มเกม อ่ะเมาส์ไม่ถึงแป๊บหนึ่งเอาใหม่กดเพื่อเริ่มเกม โจะ อ๋อเพียงแค่ปลายนิ้วคุณก็สามารถกดเล่นเกมได้แล้ว
Okay.
โยนเมาส์ทิ้งทำไมโอ้ดูนี่สิภาพทั้งสวยอะไรขนาดนี้ยังสู้เกม PUBG ไม่ได้เลยหรือกระทั่ง Root of Survival ก็ยังสู้ไม่ได้ภาพเกมนี้ผมว่าสุดยอดที่สุดในเกมแนว Battle Royale แล้วครับโอ้ดูนี่สิคุณจะมี skin ที่สวยงามได้ก็ต่อเมื่อคุณจะต้องเติมเท่านั้นแต่เดี๋ยวก่อนเกมนี้ถ้าคุณมีดวงแล้วก็คุณก็แค่สายฟรีก็สามารถมี skin ได้นะครับไม่ต้องห่วงเกมนี้ไม่ต้อง Pay to Win ก็ชนะใช่ไม่ต้อง Pay to Win ก็ชนะโอ้ดูสิ ได้เวลากระโดดแล้วโอ้โหเครื่องบินช่างสวยงามอะไรขนาดนี้นี่ โอ้ลายช่างสีสันสวยงามปาจิโกะเข้าสู่กระธีม summer เลยโอเคเดี๋ยวเราจะกระโดดลงไปเลยนะครับท่านผู้ชมครับเอาดูนี่สิ มีเอฟเฟกต์ในการลงด้วยแมตช์นี้จะเป็นแมตช์ที่เร็วมากๆเลย น้องๆจะดูไม่ได้นะครับเดี๋ยวสายตาน้องจะเป็นตากุ้งยิงนะปิดตาด้วยนะครับปิดอย่างนี้ ปิดทำไมปิดทำเพื่อโอเคเดี๋ยวผมจะลงคาราตาตาตาจีสลอตดีว่านะครับโอเคนะครับท่านผู้ชมครับโอ้มีเป็ดน้อยหนึ่งตัวนะครับท่านผู้ชมเราจะลงอยู่ตรงนี้เพราะว่าเราอยากจะมีเพื่อนเป็นเป็ดเหมือนผมจะเหงานะครับการที่ผมพูดอย่างนี้ได้รู้สึกว่าผมจะเจอรองเท้าแล้วครับแล้วก็เจอคนด้วยครับคุณหมอคุณหมอครับคุณหมอมีคนเจ็บคุณหมอเฮ้ยเมาล็อกเมาล็อกครับคุณหมอ เมาล็อกครับคุณหมอไปเลยครับคุณหมอ คุณหมอครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงมีคนเจ็บครับคุณหมอมีคนเจ็บครับคุณหมอ
Okay.
มีคนเจ็บครับคุณหมอ
Nope.
มีคนเจ็บครับคุณหมอ มันเข้าไปในบ้านนี้แล้วครับท่านผู้ชมครับซึ่งแน่นอนนะครับผมจะไม่ยอมนะครับผมจะไม่ยอมนะครับ อ๋ออัดระเบิดใส่หน้าตัวเองไปหนึ่งทีสิอัดระเบิดใส่หน้าตัวเองไปหนึ่งทีสิฮัลโหล งงกันดิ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 ผมก็งงครับผมเริ่มสับสนผมเริ่มสับสนผมจะไปไหนดีโอเคผมเจอตีน แบบนี้สนุกดีเหมือนกันนะครับ ก็ผมก็มาแค่นี้แหละ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วย แล้วก็อย่าลืมไปโหลดไปเล่น ไปโหลดไปเล่นอะไรวะ ก็อย่าลืมไปโหลดมาเล่นกันนะครับ ที่ Play Store หรือ iOS เอ้ย หรือ App Store นะครับ มีทั้งใน Android และใน iOS นะครับ เดี๋ยวแต่ผมไม่ขึ้นหรอก ผมก็ชี้ไปงั้นแหละ ไม่ขึ้นหรอก แต่ชี้ไปงั้นแหละ ชี้ไปเพื่อความเท่ ชี้อย่างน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 ี้ ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมไปโหลดมาเล่นนะครับ และที่สำคัญเกมนี้สนุกโคตรๆใช่ เกมนี้ภาพเสมือนที่สุดแล้วบอกเลยนะครับ แค่นี้แหละครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ก่อนที่ผมจะไม่มีคลิปจะลงนะครับ ไปแล้วครับ บาย อ๋อโหลดไปเล่นกันเยอะๆล่ะ